สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ โรงเรียนวัดเสาหินที่น่ารักทุกคนนะครับเดินทางมาถึง คาบที่หกกันแล้ว นะครับคาบที่หกกันแล้วเนาะ คาบที่หก จะมีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือไม่ บางคนงงไอ้คุณนัทพูดอะไรคุณนัทจริงๆครูอัดยาวมาเป็นชั่วโมงละเนาะเพราะครูอัดหลายชั้นแล้วก็หลายคาบ เพราะฉะนั้นครูจะเบลอร์นิดนึง เนาะอ่ะคาบนี้ของป .สี่ นะครับคาบนี้ของป .สี่ เนี่ย อ่าเรียนอยู่สี่ใบงานนะครับสี่ใบงานมีอะไรบ้าง ดูนะดูตามนี้ นะครับดูตามนี้เช็คว่าของตัวเองมีครบไหมถ้าไม่ครบนะครับให้ อ่าบอก บอกครูทิพย์ไว้ก่อนครูครับผมได้ใบงานไม่ครบแล้วก็ครูทิพย์ก็จะมาบอกครูเองเดี๋ยวครูจะอันนี้ให้ หาวิธีแก้ให้เนาะ อ่ะมาดูนะครับ อ่าคาบที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับค่าประมาณไปแล้วเนาะ อ่ะคราวนี้มาดูใบงานที่หนึ่งนะครับเขาให้ทำอะไร เติมค่าประมาณจำนวนเต็มสิบง่ายมากๆนะครับเต็มสิบเรารู้ละทำยังไง หลักสิบ หลักสิบของเลขหกอ่ะเออข้อแรกข้อแรกข้อแรกอ่ะดูตัวอย่างก่อนก็ได้ดูตัวอย่างก่อนหนังดินสอหนึ่งแท่งราคาสิบสองบาท ดินสอหนึ่งแท่งราคาประมาณกี่บาท อ่ะดูเขาบอกให้ประมาณค่าเต็มอะไรครับ เต็มสิบถูกไหมเต็มสิบเนี่ยหลักสิบคือเลขหนึ่ง ดูหลังเลขหนึ่งคือเลขสอง เลขสอง นะครับเลขสองอ่ะดูแผ่นนี้ เก็บไว้อยู่ไหมเออเก็บไว้อยู่ เลขสองเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นครับเนี่ย เลขสองเท่าเดิมเพิ่มขึ้นเท่าเดิมเห็นไหมเท่าเดิมแสดงว่าหนึ่งเนี่ยต้องเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น เท่าเดิมเห็นไหมเขาก็เติมหนึ่งกับศูนย์ ต่อไปข้อที่ข้อข้อที่หนึ่งของเรา เนาะ เต็มสิบเหมือนเดิมนะเพราะคำสั่งเขาบอกให้เต็มสิบ อ่าเต็มสิบให้ดูหลักสิบคือเลขหกหลังเลขหกคือเลข เก้าเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นครับ เพิ่มขึ้นแสดงว่าหกจะกลายเป็น เจ็ดข้างหลังเติมอะไร ศูนย์ เนาะ อ่ายกข้อ ข้อสี่ให้ดูแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกเนาะอันนี้เป็นราคาเป็นร้อยก็จริงแต่ว่าเขาให้ตามคำสั่งเนี่ยเขาให้หาเต็มอะไรครับเต็มสิบเพราะฉะนั้นเราจะดูที่หลักสิบคือเลขหนึ่งหลังเลขหนึ่งคือเลขแปด หนึ่งจะเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นกลายเป็นสอง หนึ่งข้างหน้านี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเพราะเราไม่ได้ทดด้วยนะเพราะเป็นเลขหนึ่งเองเพิ่มไปก็เป็นแค่สองนะครับข้างหลังให้เติมศูนย์ อ่าอันนี้หน้าแรกนะไม่ยากนะครับไม่ยากเพราะคาบที่แล้วเรียนมาละ ต่อไปหน้าที่สองนะครับต่างจากเดิมนิดนึงเป็นเต็มอะไรครับ เต็มร้อยแล้วนะนะครับเมื่อกี้เต็มสิบถามว่ายากกว่าเต็มสิบไหมไม่ยากครับ ไม่ยากเลยยังไงล่ะดูนะ นี่ เขาให้เขียน <laughs> อยู่ระหว่างจำนวนใดด้วย อยู่ระหว่างจำนวนใดด้วยถูกไหม อ่ะจำนวนใดให้ดูหลักร้อยถูกไหมหลักร้อยอ่ะ หลักร้อยคือเลขหนึ่งเริ่มต้นที่หนึ่งร้อย เมื่อกี้อ่าไม่ใช่เมื่อกี้สิคาบที่แล้วเนาะคาบที่แล้วเนี่ยเต็มสิบเพิ่มไปสิบใช่ไหมอันนี้เต็มร้อยเพิ่มเท่าไหร่ครับ เพิ่มหนึ่งร้อยนะเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยก็ต้องไปเท่าไหร่เลย สองร้อยถูกไหม สองร้อยแล้วคราวนี้ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคือเท่าไหร่ เต็มร้อยหลักร้อยคือเลขหนึ่ง หลังเลขหนึ่งเห็นไหม คาบที่แล้วนะครับเออใบงานแรกก็ได้เราบอกว่าเต็มสิบให้เราเราจะดูที่หลักสิบถูกไหมแต่นี้เต็มร้อยเราดูที่หลักร้อยข้างหลังหลักร้อยคือหลักสิบ เจ็ดจะทำให้หนึ่งเพิ่มขึ้นหรือเท่าเดิมครับ เจ็ด เพิ่มขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้น หนึ่งจะกลายเป็น สองข้างหลังเติมอะไรให้หมด ศูนย์ เนาะ อ่ะ หนึ่งถึงห้านะครับหนึ่งถึงห้าให้เขียนจำนวนระหว่างตรงนี้ด้วย อ่ะยกตัวอย่างให้ดูอีกข้อแล้วกัน อ่า ข้อนี้อ่ะข้อห้า นะครับ ข้อห้าอ่า หลักร้อยหลักร้อยคือเลขห้าเริ่มต้นที่ห้าร้อย เพิ่มไปอีกหนึ่งร้อยกลายเป็นหกร้อยถูกไหม แล้วไงต่อนะครับค่าประมาณเต็มร้อยของห้าร้อยหกสิบ นี่ หลังเลขห้าเอ้ยหลังหลักร้อยคือเลขหก จะทำให้ห้าเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นครับหก อยู่ตรงนี้เพิ่มขึ้นเห็นไหมเพราะฉะนั้นห้าจะกลายเป็น หก ข้างหลังศูนย์ให้หมด สังเกตดูนะครับค่าประมาณที่ออกมา ค่าประมาณที่ออกมาตรงเนี้ย จะเป็นอันใดอันหนึ่งในเนี้ย อันใดอันหนึ่งในสองอันเนี้ย สังเกตดูนะครับเห็นไหม อันใดอันหนึ่งในสองอันนี้แหละเห็นไหม นะครับ อ่าโอเคนะ ส่วนหน้านี้นะครับหลักร้อยเหมือนกันหลักร้อยเหมือนกันแต่ไม่ต้องเขียนจำนวนที่อยู่ระหว่างละ เช่นข้อที่ เก้าอ่ะ หลักร้อยของเราคือเลขหนึ่งหลังหลักร้อยคือเลขห้า หนึ่งของเราจะเพิ่มขึ้นหรือเท่าเดิมครับเลขห้า เลขห้า เพิ่มขึ้นถูกไหม หนึ่งไม่ต้องไปยุ่งกับมันแต่หนึ่งตรงเนี้ยเราจะต้องเพิ่มขึ้นข้างหลังอะไรให้หมด นี่ เห็นไหมโอเคไหมครับ อ่าต่อไปหน้าสุดท้าย เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมทุกอย่าง เหมือนอันตะแกะเหมือนสองแผ่นนี้เลยนะครับเหมือนสองแผ่นนี้เลยคือเต็มร้อย เนาะแต่อันนี้คือราคาของ เสื้อราคาตัวละ ปากกาเนาะ เสื้อราคาตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าถูกไหม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคราวนี้ <coughs> หลักร้อยคือเลขหนึ่งนะครับ หลังเลขหนึ่งคือเลขสอง สองทำให้หนึ่งเพิ่มขึ้นหรือเท่าเดิมครับ เท่าเดิมอยู่ละสองถูกไหมเพราะฉะนั้นเลขหนึ่งใส่เหมือนเดิมนะครับ ข้างหลังใส่ศูนย์สองอัน อ่ะมาดูของเรานะของเราครูจะทำให้ดูข้อเดียวนะ อ่ะข้อห้านี้ก็ได้อ่ะข้อห้า กางเกงตัวละ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า บาท กางเกงตัวละประมาณกี่บาท เต็มอะไรครับ เต็มอะไร เต็มร้อยให้ดูหลัก หลักอะไรครับ หลักร้อย หลังหลักร้อยคือเลขสาม สี่จะเพิ่มขึ้นหรือเท่าเดิมครับ สาม ติ๊กตอก ติ๊กตอก อยู่นี่เท่าเดิม เนาะ เพราะฉะนั้นจะเป็น หนึ่งพัน อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ถ้าไม่ได้ทดนะครับ สี่อยู่เหมือนเดิม ข้างหลังใส่อะไรให้หมด เรียบร้อย เนาะ ไม่ยาก ไม่ชาก <laughs> ไม่ชากว่ะ ไม่ยากนะครับ อ่ะ อันนี้วันนี้ก็เยอะหน่อย แต่เธอเขียนไม่เยอะนะ สี่ใบ โอ้โหคุณน่าได้ทำสี่ใบยังเยอะเลย มันเยอะที่ไหนเนี่ย ดูสิ แต่ละแผ่นเติมแค่ไหนเอง เนี่ย เติมแปะ แปะ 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 เสร็จละ อันนี้เหมือนกัน เติมแปะ แปะ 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 เสร็จละ นี่เหมือนกันเนี่ย มันเติมไม่เยอะอะครับ เห็นไหมเนี่ย มันเติมนิดเดียว มันไม่ได้เขียนแบบเป็นหน้า เป็นหน้า เนาะ มันไม่ได้เขียนแบบ แบบเรียงความเขียนตัวหนังสือเป็นสิบยี่สิบบรรทัดซะหน่อยถูกไหม เติมเลขนิดเดียวเอง เนี่ย แปะ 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 เสร็จ แปะ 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 เสร็จ คุณนัทเป็นแพะเหรอคะ ไม่ใช่ครับ ครูคือคนหล่อนะครับ โอเค เนาะ สำหรับ อ่า คาบ คาบที่เท่าไหร่เนี่ยวันเนี้ย คาบที่หกนะครับ คาบที่หกของปห้าวันนี้ก็ อ่ะ จบละ เออ ปห้าว่ะ ปสี่ เริ่มเบลอ เริ่มเบลอละ โอเคครับ สำหรับ ปสี่ คาบหกวันนี้